ทีมที่จะประสบผลสำเร็จจะต้องรักษามาตรฐานได้ตลอดทั้งฤดูกาล สิ่งดีๆเริ่มที่พื้นฐาน ขึ้นสัปดาห์ที่5นะครับแล้วก็รวมถึงสัปดาห์ที่6ด้วยนะครับนะตอนนี้เนี่ยเราก็คิดว่านักกีฬาของเราน่าจะสมบูรณ์ประมาณสัก 70% เราก็ยังใส่ในเรื่องของเทคนิค แท็กติกวิธีการเล่นนะครับรวมถึงสมรรถภาพร่างกายในช่วงหลังจากการฝึกซ้อมในแต่ละวันมีการทำเรื่อง speed แล้วจริงๆในแต่ละช่วงนะครับอาจสลับเป็นช่วงเช้ามีการทำ weight อาจจะเข้าห้องยิมได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มรายละเอียด เข้าไปเฉพาะบุคคล นะครับมีการฝึกยิงประตูมีการฝึกเกมรุกเกมรับมีการฝึกการป้องกันที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นรวมถึง phase of play ฉะนั้นนะครับในสัปดาห์ที่ 5 ที่ 6 เนี่ยเราสามารถเพิ่มไปได้แล้วก็สิ่งที่ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งก็คือในเรื่องของการฝึกซ้อมเราสามารถเพิ่มการแข่งขันไปสัปดาห์ละ 2 เกม การฝึกซ้อมในเกมการแข่งขันเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อดู match fit 2 เกมเนี่ยใน 1 สัปดาห์เนี่ยนะครับนะมันอาจจะเยอะเราอาจจะเป็นการลงทีมกันเอง เราอาจจะไปอุ่นเครื่องกับทีมอื่น ทีมนอกลีกทีมที่ไม่หนักมาก นะครับเพื่อให้ได้ 2 เกมเพราะมันจะเป็นการสร้าง match fit ไปในตัว ใช่ไหมฮะฉะนั้นสัปดาห์ที่ 5 สัปดาห์ที่6เนี่ยเราสามารถที่จะนะ balance นะได้ว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมี 2 เกมเนี่ย เกมหนึ่งอาจจะหนัก เกมหนึ่งอาจจะเบาอุ่นเครื่องกันเองไหม ฉะนั้นโค้ชก็ต้องประเมิน ว่าทำยังไง ได้ประโยชน์จากการฝึกซ้อมได้ประโยชน์จากการลงเกมแล้วผู้เล่นไม่บาดเจ็บนะครับ มาถึงสัปดาห์ที่7นะครับแล้วก็สัปดาห์ที่8นะครับฉะนั้นเราต้องลดเพดานลงนิดนึงเพราะอะไรเพราะว่าเรามีเกมการแข่งขันมานะค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วฉะนั้นเกมที่7เนี่ยนะเราก็ยังคงรักษาสภาพร่างกายแล้วก็ดูเรื่องของเทคนิคนำเข้าสู่บทเรียนก่อนแล้วก็รวมถึงแท็กติกวิธีการเล่นอันไหนที่มันยังไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็เช็คผู้เล่นทั้งหมดนะครับแล้วก็พยายามพัฒนานะครับศักยภาพของลูกทีมของตัวเองที่ยังต้องปรับปรุงแก้ไขอยู่เราสามารถที่จะอุ่นเครื่องใน2สัปดาห์นี้นะ 7-8 เนี่ยเราอาจจะต้องมีการอุ่นเครื่องสัก1เกมแต่ต้องไม่ใช่สัปดาห์ที่8นะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเป็นสัปดาห์ที่8เนี่ยมันพร้อมที่จะเปิดฤดูกาลฉะนั้นผู้เล่นจะต้องไม่บาดเจ็บเพราะอะไรถ้าเราไปอุ่นเครื่องเกิดอุบัติเหตุโดยที่ไม่คาดฝันกลายเป็นว่าใน เดือนกว่าๆเกือบ2เดือนเนี่ยนะครับเสียหาย ฉะนั้นการรักษา performance ของ น้องๆนักฟุตบอลของลูกทีมเนี่ยมันจะต้องให้สมบูรณ์เพราะอะไรเพราะว่าปัจจัยที่เราต้องการทำ Pre Season เนี่ยเพื่อต้องการรักษามาตรฐาน นะของนักเตะของเราให้สามารถเล่นได้สม่ำเสมอตลอดฤดูกาลฉะนั้นในสัปดาห์ที่ 7 ถ้าจะมีการอุ่นเครื่องนะน่าจะมีสัก1ครั้งนะครับแล้วก็ทบทวนเรื่องลูก set piece ฟรีคิก corner kick ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็เตรียมแผนนะครับที่จะแข่งขันในการเปิดฤดูกาลนะหลังจากเสร็จสิ้นในสัปดาห์ที่ 8 ดูว่าแมตช์แรกเราเล่นในบ้านหรือนอกบ้าน แมตช์แรกมีการเดินทางไหมในสัปดาห์ที่8นะก่อนการแข่งขันเราอาจจะต้องเคลื่อนพล นะครับฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนวางที่เดินทางไกลอาจจะไปกลางสัปดาห์ที่ 8 เราก็จะต้องจัดสรรเวลาฉะนั้นทีมงานสตาฟโค้ช ทีม งานที่เป็นแอดมินหรือทีมงานในการดูแลตั๋วเครื่องบินดูแลเรื่องอาหารที่พักโรงแรมต่างจังหวัดก็จะต้องมาทำงานร่วมกันฉะนั้นถ้าทุกคนนะครับทำตามทฤษฎีนะเชื่อว่าทีมของเราก็จะมีความแข็งแกร่งแล้วก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็จะมีความพร้อมก่อนเปิดฤดูกาลอย่างแน่นอนนะครับ สรุปภาพรวมนะครับของการทำ Pre-season นะโค้ชซิโก้ยกตัวอย่างมา 2 เดือนก็คือ 8 สัปดาห์นะครับบางทีมบางสโมสร หรือเด็กๆเองอาจจะเจอสถานการณ์จริงว่าสโมสรของตัวเองไม่สามารถที่จะมีเวลาเพียงพอ 2 เดือน อาจจะมีเวลาแค่เดือนครึ่ง ประมาณสัก 6 สัปดาห์ เราจะปรับยังไงนะครับสัปดาห์ 1 สัปดาห์ที่ 2 อาจจะยังใช้รูปแบบเดิมนะครับก็คือเน้นในเรื่องของแอโรบิกในเรื่องของสันทนาการ แต่สัปดาห์ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 เนี่ยเราไปปรับ เปลี่ยนในเรื่องของการลงทีมในการอุ่นเครื่อง จะลงทีมกับคู่ต่อสู้ที่ยังไม่แข็งแกร่งมากมายนัก หรือจะลงทีมกันเอง ลองไปปรับดู แต่โดยรวมแล้วถ้าเราอยู่ในกรอบของตรงนี้เชื่อว่าทีมก็จะมีความสมบูรณ์และสามารถยืนระยะได้ แล้วก็สร้างความสำเร็จในการแข่งขันในตลอดทั้งฤดูกาลได้นะครับ ฉะนั้นขอให้ทุกคนนำไปปฏิบัติ แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ครั้งต่อๆไปนะโค้ชซิโก้ก็จะมาถ่ายทอดในเรื่องที่มันลึกเข้าไปอีกนะครับ ว่าถ้าช่วงปิดฤดูกาลแล้วเนี่ยเราจะต้องรักษาสมรรถภาพร่างกายยังไงต่อไปเดี๋ยวจะมาคุยกันนะครับ Brooke House College Football Academy โรงเรียนมัธยมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ สิ่งดีๆ เริ่มที่พื้นฐาน